บรรยากาศรอบบ้านพี่น้องเอ้ย รกคือเก่าฝนตกซุมื้อโพด ฝนตกซุมื้อหลายหลายหญ้าก็เกิดขึ้น บ่น่าสิเฮ็ดบ้านสวน <laughs> ผู้ใดที่ว่าในมักปลูกของอยู่ของกินเนาะ บ่ย้านหยังดอก ย้านแต่งูอย่างเดียวพี่น้อง แฮ่งแต่อากาศแบบนี้ฝนตกดู๋ดู๋ พวกหญ้าพวกพืชพันธุ์ผัก รกคักพี่น้อง มาซอยแม่ซีม่อนเฮ็ดแหน่เด้อ <laughs> หน้าบ้านก็พอหน้าบ้าน มีแต่หญ้าหลายคักหลายแหน่ พู้น ผู้ถางอยู่พู้นพี่น้องมาซอยกันเด้อ <laughs> ถ่ายออกกล้องใน YouTube เด้นี่ <laughs>
ถอนแบบค่าค่าแรงนะครับเนี่ย
ค่าแรงถอนแบบหนึ่ง
ลองถอนแบบเหมาเบิ่งถอนแบบเหมาเบิ่ง
ค่าเหมาเด้ <laughs>
<laughs> ถอนแบบเหมาก็จะคือเก่าล่ะเนาะ
แบบเหมาก็ต้องเร็วกว่าเก่าแล้ว
<laughs>
เพี้ยบักพริกขี้หนู ดกดกดก เก็บไว้เป็นแนวไว้ปลูกต่อนี่ กำลังสิออกผลเต็มเลยแดง มาแล้วฝนพี่น้องเอ้ย มาคักมาแน่ตกเอาตกเอาตกแล้วก็ไปเด้อฝน <laughs> ตกดีแฮก ปีนี้ที่มันฝนดีคักฝนดีแน่ มีปีนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝนตกคักตกแน่ จมให้ฝนจักบาทก่อนเว้าแล้วก็ไป <laughs>